ครับสวัสดี FC ท่านผู้ชม kaison Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ kaison Channel พา FC มาชม น้ำหมักไล่แมลงชนิดเข้มข้นนะครับ ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการทำเกษตรปลอดสารพิษนะครับ เพราะว่าการทำเกษตรปลอดสารพิษนะครับ เราก็ต้องมีน้ำหมักชีวภาพ ซึ่งใช้ไล่แมลงนะครับ สิ่งที่เข้มข้นครับที่เราหาได้ครับก็จะเป็น นี่เลยครับ น้ำส้มควันไม้ครับ ก็จะได้จากการเผาถ่านนะครับ เราก็จะได้น้ำส้มควันไม้จากการเผาถ่านนะครับ ใช้ป้องกันโรครากเน่าครับ แก้โรคเชื้อรารากเน่าโคนเน่าครับ แล้วก็ใช้ป้องกันขับไล่แมลงนะครับ ป้องกันมดแมลงได้ด้วยครับ มีประโยชน์หลายอย่างครับนี่ครับ ซึ่งเป็นน้ำหมักไล่แมลงชนิดเข้มข้นครับ 7 วันฉีดพ่นครั้งหนึ่งครับ แต่ถ้าอยากจะได้แบบเข้มข้นขึ้นมาครับ ซึ่งใช้ในการกำจัดเชื้อราครับราแป้งราขาวราขาวลายแดงราขาวราแดงนี่ครับ ต้องนี้ครับสูตรนี้เลยครับ ก็คือ ใช้กากน้ำตาล1แก้วครับ แล้วก็หัวเชื้อจุลินทรีย์สายพันธุ์ไทยแท้1แก้วครับ น้ำส้มสายชูครับ1แก้วนะครับ แล้วก็สุราครับ40 ดีกรีนะครับ2แก้วนะครับ นี่ครับ หลักการในการหมักนะครับ ห้ามดื่มนะครับ เดี๋ยวเมาก่อนครับ เดี๋ยวเมาก่อนแมลงนะครับนี่ครับใช้สุรา40 ดีกรีครับ2แก้วนะครับ หมัก ร่วมกันครับเขย่านี่ครับ ใส่ขวดนี่ครับ หมักไว้ 24 ชั่วโมงครับ เราก็จะสามารถได้น้ำหมักไล่แมลงชนิดเข้มข้นครับ สูตรเข้มข้นนะครับนี่ครับฝาก FC ไปทดลองทำดูนะครับ ใครที่ทำเกษตรครับ เศรษฐกิจพอเพียงครับ เกษตรปลอดสารพิษครับ หัวใจหลักครับก็คือตัวน้ำหมักไล่แมลงชนิดเข้มข้นนี่ครับ ติดไว้ในสวนนะครับ เราก็จะช่วยกำจัดเชื้อราราแป้งราแดงครับ
เนี่ยอาจารย์กระแสให้ปุ๋ยแห้งไปถุงนึง ไว้ทำแปลงใหม่ทำแปลงใหม่
ท้ายที่สุดนี้ฝาก FC ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ kaison Channel ครับ ขอให้ท่านประสบแต่ความสำเร็จมีความสุขในการทำเกษตรนะครับ สวัสดีครับ